ดังนั้นเราเสวยกรรมใดเนี่ยกรรมนั้นจะส่งผลต่อเราและกรรมนั้นก็คือตัวอารมณ์ที่เราคิดนั่นเองขณะที่เรากําลังคิดนึกเรื่องใดก็ตามคนอื่นก็มาดึงความคิดนึกเราออกไปไม่ได้ใช่ไหมและคนอื่นกําลังนึกคิดเราก็ไปดึงความคิดเขาออกไม่ได้คนอื่นกําลังนึกคิดคือคนนั้นกําลังสร้างกรรมใช่ไหมแล้วใครในโลกนี้จะดึงกรรมของเขาออกได้ไหม ไม่ได้นี่คือการที่ใครก็ตามในโลกแก้กรรมให้ใครไม่ได้เข้าใจคำว่ากรรมให้ถูกต้องแล้วยมจะเข้าใจเลยจะไม่วิ่งไปหาวิธีแก้กรรมอย่างอื่นนอกจากอาริยมรรคมนองค์8เพราะเราต้องแก้ด้วยตัวเราเองนะแล้วกรรมจึงไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลน,นะเพราะว่าใครจะมาคิดแทนเราเราคิดเองทั้งนั้นนะ่ะใช่ไหมอน กุศลวิตกอกุศลวิตกเราคิดเองหมดอย่างนี้แล้วก็จะเห็นว่าทําไมพระสูตรที่เรามองทีแรกโอ้โหเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงหรือทําไมมันจะต้องทําเช่นนั้นเนี่ยเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยอวิวะเธอออกเป็นสองท่อนอย่ามีจิตคิดประทุา้าลอย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบให้มีจิตเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์โอ้โหมันได้ยังไงเนี่ยนะอ่แต่เพราะอะไร พอมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหผู้เช่าเมตตาเรามากเลยเพราะถ้าเราคิดประทุสลายพวะเนี่ยเรากําลังคิดอกุศลใช่ไหมนั่นคือเรากําลังได้พบอันเป็นอบายเจ็บตรงนี้ไม่พอไปเกิดอภัยต่อเจ็บซ้ํารอบสองแบบโง่สนิทเลยใช่ไหมทั้งพบนี้และพบหน้าเลยโง่สนิทเนี่ยเนี่ยถึงต้องบอกอย่างนี้เลยอะ่ะใช่ไหมถ้าเกับผู้เจ้าเมตตามากเมตตาเพื่อให้เราโง่ชาติเดียวไง เ,เจ็บชาตินี้ชาติเดียวแล้วชาติหน้าเราไม่โง่ละวใช่ไหมเราได้สุคติละอย่างเนี้ยอืมและถ้าโยมเนี่ยมีเจริญเมตตาได้ในขณะนั้นมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์โยมพรหมกาาิกานะใช่ไหมอ้ไม่ธรรมดาโยมขึ้นเทวดารูปประพบชั้นที่หนึ่งอ่ะอายุขายหนึ่งกับถ้าเราเข้าใจกรรมอย่างเนี้ยเอเรื่อง ภาวะการพึ่งพิงสิ่งภายนอกทั้งหมดจะหมดไปเลยนะภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกกระเจดีศศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์แม่น้ําศักดิ์สิทธิ์ท่าน้ําศักดิ์สิทธิ์นะตามที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยมันจะหมดราคาแล้วยยมจะเห็นว่าโอ้เรื่องพวกนี้มันไกลมากใช่ไหมพอเข้าใจปุ๊บมองย้อนกลับไปเลยเข้าใจพระเจ้าว่าโอ้พระเจ้าพอตัดสรุปแล้วท้อใจโอ้จะสอนอยังไงวะเนี่ยใช่ไหม โอสอนยากมากธรรมะนี้ลุ่มลึกมากนะอันบุคคลรู้ตามได้ยากอืแต่พวกก็มองละตรวจด,ดูด้วยพุทธจักขู่อ๋อไม่เป็นไรยังมีสัตว์บางประเภทเนี่ยมีทุลีในดวงตาน้อยอินทรีย์แก่กล้านะยังมีอยู่สัตว์พวกนี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ฟังธรรมปุ๊บพระเจ้าตัดสินใจแสดงธรรมนะอ่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหมพวกเราก็เลยรอดเนี่ย <laughs> ธรรมะเลยยืนยงมาถึงทุกวันนี้สองพกว่าปีใช่ไหม